สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องขายดีมาก Channel 108 วันนี้ผมจะมาบอกวิธีในการสมัครโปรเน็ตของค่าย True และค่าย AIS นะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นจะมีอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ ก่อนชมคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ รายละเอียดของค่ายทรูก็จะมีดังนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ใช้เน็ตความเร็วสูงสุด 1 เมก ไม่จำกัดปริมาณไม่ลด speed เป็นระยะเวลาการใช้งาน 12 เดือน และจะไม่ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่
Okay.
1,926 บาทต่อครั้ง สมัครได้สำหรับซิมทรูแบบเติมเงินนะครับ สมัครกด ดอกจัน 900 ดอกจัน 9960 ดอกจัน 1725 9085 ชาร์ป และก็โทรออกเลยครับ เราก็ไปดูกันที่ค่าย AIS นะครับ ว่าจะจัดอะไรมาให้ ท่านจะได้ใช้เน็ตความเร็วสูงสุด 1 เมกนะครับ ไม่จำกัดปริมาณไม่ลด speed ระยะเวลาการใช้งานนาน 12 เดือนนะครับ ไม่ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ 1,800 บาทต่อเดือนครับ สมัครได้สำหรับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ AIS One Two Call สมัครกดเลยครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 7329 ดอกจัน 003 450 ชาร์ปแล้วก็โทรออกเลยครับ เราก็มาสรุปกันเลยนะครับ เราก็จะมาดูความแตกต่างของสองค่ายกันเลยนะครับ อัตราการจ่ายเน็ตก็จะอยู่ที่ 1 เมตรจะเท่ากันทั้งสองค่ายนะครับ และจะไม่ต่ออายุอัตโนมัติทั้งสองค่ายนะครับ เราก็จะไปดูกันที่ราคานะครับ ราคาของค่ายทรูจะอยู่ที่ 1,926 บาทต่อครั้ง แต่สำหรับค่าย AIS ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ 1,800 บาทต่อครั้ง
Okay.
ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือเรื่องราคา สามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสาร ได้ผ่านช่องของเราได้นะครับ ขอขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ